เดี๋ยววันนี้เกียวจะมาป่วนพวกเขานะ เกียวจะไปแกล้งร้องเพลงเพี้ยนใส่พวกเขาพอเธอคนเดียวคือรักกันมาตะหตะหตะหละหายไม่บริสุทธิ์เดินเข้าไปบนมิตรที่สิไว้ที่สุด
ลบไป
Smile Today. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่อง Smile Today เฮ้เฮ้เฮ้นะคะทุกคนวันนี้เราคือคลิปเกียวนะ ห่างหายจากการแกล้งมาเยอะแล้วนะ ซึ่งครั้งก่อนนะ พี่กบพี่เดย์พี่นเรศจิรายุเขาได้แกล้งเกียวไว้นะเขาไม่คุยอะไรกับเกียว เดี๋ยววันนี้เกียวจะมาป่วนพวกเขานะ เกียวจะไปแกล้งร้องเพลงเพี้ยนใส่พวกเขาจนให้พวกเขารำคาญไปเลยมาดูกัน เข้ามาเข้ามา ไปไปหาพี่กบกันดีกว่า สวัสดีพี่กบ ทำอะไรอยู่อ่ะอุ๊ยเล่นมือถือทั้งสองเครื่องอ่ะทุกคน คือพี่กบเขาต้องเป็นเป็น เป็นพี่แล้ว พี่กบเขาต้องแบบมีกิ๊กแน่ๆเลยทุกคน เดี๋ยวเราต้องมาเปิดดูกันแหละ นี่นี่นี่นะ นี่นี่นี่เขาจะอันนี้ตามมาแล้ว รหัสนะเกียวก็ได้คิดไว้แล้ว รหัสศูนย์แปดแปดสอง
ไม่มีอะไรทำหรอก
เนี่ยไม่เป็นไรยังมีอีกหนึ่งเรื่อง เออเนี่ยนี่นี่นี่มามาดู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 พี่กบอันนี้อะไรบ้างกบเขา
จะหลับจะนอนจะพักจะผ่อน
เขากดไลค์ให้ใครบ้าง นี่ อะไรเนี่ย กดอะไรเนี่ย ไม่มีแสงไม่มีแสง
อะไรล่ะ ไม่มีโทรศัพท์ดูแบบชอบ ไม่มีอะไรทำหรอก
ไม่มีอะไรถามหรอ ไม่มีทำไมอ่ะ ทุกคนพี่กบเขา เขาเขาบอบบางเอ้ยเขารุนแรงใส่เกียวอ่ะทุกคน เดี๋ยว
เออ อี ไม่ใช่โอ้ ไม่ใช่สั้นๆนะ
ก็เนี่ย
เว้ย ลบไป
นี่
อืมไม่มีอะไร ถ้าผิดถ้าเหมาบา
โอบะ
ฮะ
โอบะ
ถ้าผิดถ้าเหมาบา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮ่า ฮ่า ฮ่า
อารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตานะ
ทำอะไรอยู่ไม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 ่ทำเล่นเฉยๆ
ใช่ปะ
หยอกเล่นเออ
เดี๋ยว control save ก่อน
ไหนเขาก็อย่างนั้นแล้ว ไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆจริง อะไร
อะไร
ตัดคลิปต่อเลย
ไม่เหรอ
โอ้เดี๋ยว ตัดตัดนี่นี่เดี๋ยว
ไม่เป็นไร นี่เครื่องนี้เต็มที่เลย
เจอในวัน
พูดอะไรก็ได้ อ่า
เอ อ
ไอ้คนนั้น save ดี
มา ทุกคนเดี๋ยวเราจะมา ร้องเพลงกัน นี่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 อันนี้มันอันนี้นะมาร้องคาราโอเกะกันใส่อันนี้อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเราต้องไปแกล้งดีๆทุกคนให้เกลไปแกล้งดีๆด้วยใช่ไหมน่าอันนี้ล่ะมาเจอในวันแรกฉันก็ใจอ่อนเลย เป็นเวลาดีงามที่ได้เจอเธอก็ไม่รู้ว่าลมได้พาเธอผ่านไปใจยังรักและวาวอนรอเธอกลับมา
โย่
จะดูแลเธอให้นานๆไปจนแก่ชราคิดถึงแต่ช่วงเวลาตัดตัดเลยไม่ได้คน
เหรอ <laughs> ตัดเลย
ตัดเลยตัดเลยตัดเลยไม่แมวละแมวละ
อุ้ยน้องเกียวทองสวยอ่ะ
อ๋อนั่นน้อง แม่จริงเหรอครับทุกคนอ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้แฟนซื้อให้
อ๋ออะไรอะไร เออเออเออแฟนซื้อให้ ประมาณสิบบาทครึ่งนะทุกคนนี่สิบบาทครึ่งสิบบาทครึ่งเองพี่นั่นเลยจะเอาด้วยไหม
ใช่ปะ
ให้ให้พี่เจปอซื้อให้
ต้องให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเชื่อ อ้าม
ห้าม
พี่กบบนอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปร้องเพลงให้พี่กบฟัง
เออถ้าบูถ้าเฉยเตียงโคตรจะเตียง ไม่บอกไม่ได้บอกว่าเตียงโค
ไปแกล้งพี่ดีกันมาทุกคน รักกันมาตะหนตะหาตะหนละหายไม่บริสุทธิ์เดินเข้าไปมันมีที่รักที่จะไว้เสียสุดโอ้พระเราไม่เชื่อใจจะไม่มีใครที่จะมาอยู่โอ้ยไม่จะพอมีแบบไหมคนที่รักกันฉันจะหาได้ที่ไหนความรักที่นี่รักฉันจะหาได้ที่ไหน สีดาไม่ใช่นางเอกเพราะใจ แล้วยายต้องมาโอหะแค่ข่าวมาพักแล้วก็โอ้ เวเลเล นี่มาฟังร้องเพลงเดี๋ยวอุ้ยเสียงเกี่ยวร้องกันทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเกียวก็จะมาร้องเพลงให้น้ำหวานฟังค่ะประมือ เจอในวันแรกฉันก็ใจอ่อนเลย หนึ่งปีมีครั้งเดียวนะที่เกียวแบบจะร้องเพลง เพราะข่าวนอนไม่ตื่นละอ๋อไปหาแม่สีดาไม่ใช่นางเอกเพราะใจอักเสบแต่เรื่องความรักแค่ข่าวมาพักแล้วก็จากไปไม่เคยสมหวังในสักคราเพื่อรามของฉัน
เอ๊ะมาโบยาเก
คงต้องเดินลุยอ๋อทุกคนนี่แฝดแม่อันนี้พี่สาวแม่อันนี้แม่แม่แม่นี่คือสองคนนี้นะจะแตกต่างกันแค่ไฝแม่ แม่ แม่จะมีไฝตรงนี้ ส่วนพี่สาวของแม่นะจะไม่มีไฝนี่เมื่อแชทตาคีโบสองนิ้ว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 เอ้ยอะไรอ่ะมามามาไปละไปละไม่กวนเขาละไปหาพี่นั่นเลย เธอ
ฉันได้ว่าฉันนั้นรักเธอเพียงใด
กลายว่าฉันรักเธอเพียงใดเธอไม่เคยสนเลยว่าไม่ต่อใครใครเธอไม่เคยสนเลย
เคยสนใจไม่ว่าต่อใครใคร เธอนั้นก็ง่ายได้มันเหลือเยื่อใยกลับมา
มาเยื่อใย มาจะได้ไหมถามว่าเธอยังไม่มีใคร
ไม่ถ้าหากยังไม่มีใคร
ผมอาจจะไม่อารู้กับก่อนที่เธอจะสร้างไว้เพราะผมนั่นแหละคือคนเดียวแหละที่นอกใจอยากกอดเธอให้นานๆแต่สุดท้ายต้องจากลา
อยู่กับเธอไปนานๆ
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไหมฉัน
ฉันจะ
ยังมีความสุขมากกว่างั้นฉันก็คงจะปล่อยเช่นเคยที่เธอได้กล่าว
มาสุขมากกว่างั้นฉันก็คงไม่มีแหละ
ว่าฉันรักฉันลืมเธอไม่ได้
ไปอยู่ไกล
ไม่ได้ได้มามาตรฐาน
มาเรา
ๆเขาจะพักเขาจะผ่อนกัน
เราจะมาส่องของดีของพี่กบนะ ปกติอะพี่กบจะชอบใส่กางเกงขาดหลุดลุ่ยนะมันจะแบบ ไม่ไม่ไม่แกล้งพี่กบดีกว่าพี่กบ
ถ้าผิดน้ำเมาบ่า
พี่กบอะพี่กบเป็นคนใจเย็นพี่กบเป็นคนน่ารัก
你来交会啦，
พี่กบ
接不了，
มันไม่ได้
你听来交会。
มือกระตุกเฉยๆออกกำลังกายออกกำลังกายเออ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 ก็ช่วงนี้จิรายุดูเครียดๆนะทุกคนเดี๋ยว
เพื่ออะไร ทำให้เครียดกว่าเดิม
ยี่สิบบาท
นี่เว้ยใช่ปะ
ใช่หรอเอามายี่สิบบาท
นี่ยี่สิบอะ เอาไป
แน่นจ่าวิมันก็กว่านี้
เยอะ เออเจอเอ้
เออ
หนึ่งไปกว่าชนแค่
เยอะ อ๋อ
เจอหน่ะ
แต่เจน่า
โอคีตอลี
เจน่าจะฟิเอจะเป็นเลยเลย
เหรอ
แล้วนี่จะโทรศัพท์ไปรู้นอกแต่
ปุ๊
จะรู้มัวเลย
เนี่ยพี่จะบอกให้นะคือวันเนี้ย
เออ
ว่าไงจ๊ะ
ไม่มีอะไรทำไงก็เลย
เดี๋ยวบ้าโอเนี่ยลุยบ่อยแล้วก็
อยู่ชิวๆค่าน้ำค่าไฟ
นั่นเธอ นาล่ะ
เออ
ยีดอได้เฮลนาดา
ลุยบ่เออเออเอามาให้กินแล้วหนูแหละ
อ่าเออจุ่มละเธออย่าเจ
เอามาให้กินแล้วหนู แม่โคแม่โคเนี่ยฮิลาเลียวตาสเวโตแล้วเนี่ยคนนั้นเลย
เออโอเค ตอนนี้หนูจิรายุ
ฮะ
แล้ว
กำลังทวงเงินนะครับ เจ้าหนี้นอกระบบนะครับมันจะถ่ายไว้หรอน่าจะ ไอโฟน สิบเอ็ด สิบสอง
ไม่บ้าตอร์กี
เนี่ยทุกคนดูอยู่กับ
ใช่ปะ
อยู่กับเพื่อนมีแล้วนะดูแต่สาวๆคือเกียวไม่อยากจะมัวอ่ะทุกคนไม่รู้ไม่อยากจะบอก ดูโทรศัพท์พี่กบก็
อะไรแค่วิชาการ
เครื่องโฟ
อะไรแค่วิชาการเลยอ่ะ
งอป่า
ไป
ไม่
ไม่มีอะไรทำเหรอ
ใช่
เฮ้ยแต่ข้าดูมาหาเราไม่ได้
ร้องเพลง
อยู่มอเปอร์ซี
เธอ
ไม่บ้า
ออกแค่เธอทำไม ให้คุณนั่นเล่นเธอ
แต่ตอนก็是那。
ไม่
นะ
เป็นยาวอะ
จิรายุแอบดูสาวนะครับทุกคนนี่นะครับหลักฐานเต็มตีนครับ
แน่ แน่ อ่า ไม่อยากจะบอกนะเพื่อน นั่นแหละนั่นแหละเธอ กลับมา ได้ไหมเธอชีวิตมันไม่เหมือนเดิมจากวันที่ว่า เธอจากไป วันนั้น มันยังคงจำภาพวันว่าที่เรานั้นเคยรักกันมันยังคงอยู่ในใจ เสมอยังคงจดจำในทุกเรื่องราวและในจีจะเปลี่ยนไป
ไอ้
และเพียงแค่เงาเธอกลับมาได้ไหม
ถามเลยอ่ะ
เพราะเธอคนเดียวคือคนสุดท้าย
เว้ยออกไปออกไป ไม่มีอะไรทำเหรอ
กอดกัน
ฮะ
อีกครั้งได้ไหมแล้วเธอคอย
ออกไปออกไปออกไป ออกไปออกไปออกไป
ออกไปพี่แหละออกไป
ออกไป
พี่แหละออกไป
ออกไปออก
พี่แหละออกไป
ออกไป ออก
เธอ
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปออกไป
ออกไปออกไปหมดเลย
เออ
ออกไปหมดเลย
ตัวนี้ก็ออกไปด้วยออกไปออกไป
ไปหมดเลย บอกเราไม่ต้องเข้ามา
เขา เขาล้อเราจริงๆเหรอ
不来的钱也不来个难。
เนี่ยก็จอจับ เคลียร์วันดีกว่า ทุกคนเอ๊ะอีโบ๊ะแตะ เกียวจะร้องเพลงให้ไอวาฟังอาวันฟังนะ เธอ กลับมาได้ไหม เธอ มาเดี๋ยวเกียวจะเป็นสาวบิ๊กไบค์นะ พี่กบด้วยนะคือพี่กบขับไปอย่างนี้ใช่ไหมเกียวขาเกียวจะแบบนี้เลยสายหมอบแบบนี้เลย คือถ้าเกียวขับเป็นนะมอเตอร์ไซค์คันเนี้ยไม่ได้อยู่บ้านหรอกไปร้องเพลงให้ไกลฟังเธอ กลับมาได้ไหมทุกคนทำไมอ่ะเสียงเกียวไม่เพราะตรงไหนอ่ะขนาดไก่ยังวิ่งเลยอ่ะพ่อเสียงหนูไม่เพราะหรอเธอ กลับมาได้ไหมเธอเสียงหนูเพราะไหมคะ
มันนี่แหละ
เสียงหนูเพราะไหมคะ เสียงเพราะเนาะ พี่กบไล่ออกจากห้องอ่ะพ่อ หนูร้องเธอ กลับมาได้ไหมเขาบอกฮู้รำคาญเสียงหนูเพราะจะตายเนาะ
ฟันสนุกดี
ใช่ใช่เห็นไหมทุกคนเนี่ยพี่กบนี่
เพลิดเพลิน
ใช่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 พี่กบนี่คงไม่ถึงนะเดี๋ยวเขาไล่เกียวแล้วเดี๋ยวเกียวก็จะไปแล้วทุกคนอยากให้เกียวทำคลิปแกล้งอะไรพี่กบอันนี้คือเกียวไม่ได้ตั้งใจแกล้งพี่กบนะอันนี้คือเกียวแกล้งทุกคน คลิปหน้าเกียวจะไปแกล้งพี่กบทุกคนคอมเมนต์ไว้เลยจะให้เกียวแกล้งอะไรพี่กบนะก็คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ช่อง Smile Today ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะเธอ กลับมา
ไม่มีอะไรทำเหรอ เดี๋ยวประตูพังหมด
ไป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 